อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้านคุกกี้รันช็อปนะคะ รับเติมในส่วนของคุกกี้รันคิงดอมคุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทางไลน์ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้องคุกกี้แลนด์ช็อปเท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้เราก็กลับมาในส่วนของ TierList กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งนะคะในซีซั่นนี้เนี่ยนะคะ ก็ patch นี้เนี่ยที่เซฟจะมาจัด TierList กันเนี่ยก็จะเป็นใน patch ของเอาตัวของไวเบอรี่ที่ทำ candy วิเศษนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของลุงซีลอนนะคะที่ทำนะคะในส่วนของ candy วิเศษ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกๆคนคะพร้อมไหมคะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูพร้อมๆกันเลยนะว่า TierList ในครั้งนี้นะคะ หรือ patch นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร ก่อนที่จะมีการอัปเดต patch ครั้งใหม่เข้ามา ซึ่งยังไม่รู้นะคะว่าจะเป็นช่วงไหนก็ต้องรอติดตามชมกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปลองจัด TierList พร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะทุกคนโอเคค่ะ หรือเพื่อนๆนะคะจะลอง pause ไว้ก่อนแล้วลองจัด TierList ตามก็ได้เซฟแปะลิงก์นะคะ การจัด TierList ไว้ด้านล่างแล้วเผื่อใครนะคะ สนใจที่จะจัด TierList ไปด้วยกันนะคะ ก็สามารถจัดไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ พร้อมแล้วเนี่ย let's go ค่ะก็มาแล้วนะคะในส่วนของ Tier เอส เอส นะคะ ก็ทุกคนจะเห็นเนี่ยว่าพวกเหล่านี้นะคะก็จะเห็นเกือบทุกทีมเลยนะคะ ซึ่งทุกทีมจะต้องมีอย่างแน่นอน ขึ้นอยู่กับว่าจะใช้เป็น comp ไหน meta ไหนสำหรับการตั้งรับนะคะ หรือแม้กระทั่งบุกก็มีเหมือนกันนะคะ ก็จากที่เราเห็นเนาะป้าโฮลี่เบอรี่นะคะ ยังคงติด top chart กันอยู่นะคะ หรืออน้องแก้วมังกรของเรานะคะ ก็ยังคงติดอยู่แคปไซซินนะคะ ก็ยังคงติดอยู่นะคะ ซึ่งจะเห็นว่าจะติดเข้ามาแบบค่อนข้างหลาย patch มากๆเลยนะคะ จนกระทั่ง patch นี้ก็ยังคงติด meta อยู่นะคะ หรือใครนะคะที่จะใช้เป็นทีม Stardust ตั้งแต่ตอนที่แคปไซซินกับ Stardust เข้ามาใช้ยาวๆจนปัจจุบันอะถ้าท็อปปิ้งนั่นก็สามารถใช้งานได้แบบยาวๆได้เลยนะ เพราะว่าก็คิดว่าเป็นทีมหนึ่งที่ค่อนข้างแกร่งมากๆเลยนะคะ ตัวของแสงจันทร์นะคะก็ยังคงได้ผลนะคะ เนื่องจากว่าในการติดหลับของเขาเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้ skill อีกฝั่งนึงเนี่ยขัดแล้วก็รวนได้เลย หรือแม้กระทั่งบางคนทำทีมมาเพื่อแบบเฮ้ยรับมือกับการติดหลับนะคะ ของแสงจันทร์แต่สรุปอีกฝั่งนึงไม่มีแสงจันทร์ขึ้นมาอ่าแบบนี้ก็เป็นเช่นกันนะคะ มันก็สามารถแก้ทางกันไปแก้ทางกันมาได้ มาโฮลิเบอรี่ก็ยังคงสามารถนะคะ ยืนแทงให้ได้นะคะ แล้วก็ เซฟใช้คำว่าเหมือนกับตอนแบบผลักเข้าไปอ่ะมันก็จะมีแบบ stun บ้างนะคะ หรือว่า damage ก็พอมีประมาณหนึ่งนะคะสำหรับป้าโฮลิเบอรี่แล้วก็มันจะดูดซับในส่วนของอ่า พลังเขาเรียกไง damage ที่ได้รับมาด้วยนะคะทำให้เพื่อนแบบยืนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะ น้องแก้วมังกรของเรานะคะ ก็ยังคงนะคะเซฟรู้สึกว่ามันยังสามารถเล่นได้ใช้งานได้นะคะ แล้วยิ่งตอนที่แบบเขาแปลงร่างตอน สามสิบ วินาทีสุดท้าย แล้วแปลงร่างเป่าปูดทุกคนหรือตอน หนึ่ง นาทีนะคะ มันค่อนข้างที่จะพลิกเกมได้ค่อนข้างสูงเลยเนาะก็เลยทำให้ตัวของแก้วมังกรนะคะยังคงสามารถใช้งานได้อยู่ค่ะแคปไซซินนะคะเซฟว่ามันก็แอบดีตรงที่อ่าเหมือนติดอมตะใช่ปะแล้วถ้าเกิดเจอแบบทีมที่เป็นลุงซีรอนอะ เหมือนแคปไซซินมันมีอมตะของมันหกวิใช่ปะโดยที่ไม่ต้องใช้สมบัติอมตะอะไรเงี้ยแล้วอ่าซีรอนเนาะตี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 ไปเรื่อยๆมันก่อนจะตีเข้าแล้วมันก็ติดอมตะอีกนะคะเซฟก็เลยคิดว่าโอเค ตรงนี้ก็ยังคงเป็นตัวที่น่าใช้อยู่หรือแม้กระทั่งนะคะ ที่สามารถแบบ ทำ damage ได้ประปรายนะคะ แล้วยืนคู่กับตัวของ Stardust อะไรอย่างงี้ก็ค่อนข้างที่ยังใช้งานได้นะคะ แสงจันทร์นะคะ เมื่อกี้พูดไปเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ ก็สามารถใช้ลงด่านได้ด้วยนะ แสงจันทร์เซฟรู้สึกว่าการ skill หมู่ของเขาเนี่ยมันยังเป็นตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าค่อนข้างครอบคลุมประโยชน์นะคะ แล้วก็มันมีในส่วนของลดการฟื้นฟูนิดนึงด้วยสำหรับแสงจันทร์ skill ของเขานะคะอ่าเซฟก็เลยคิดว่าเป็นตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าปั้นมาค่อนข้างคุ้มเพราะลงด่านก็ได้ arena ก็ดี อ่ามีแค่ตีมังกรที่เรายังไม่ได้ใช้แสงจันทร์นะคะ Stardust นะคะเซฟว่ามันก็ยังเป็นตัวที่สามารถพลิกเกมได้หรือสามารถตัด damage อีกฝั่งนึงได้ค่อนข้างดีเลยนะคะสำหรับน้อง Stardust ของเราหรือน้องอีกอยนั่นเอง สองตัวสุดท้ายนะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนาะก็ ใน patch นี้นะคะอ่าแต่พูดถึงของปูเพียวก่อนเนาะปูเพียวนะคะยังสามารถ heal แรงและมีโล่พลังชีวิตอยู่ ซึ่งยืนคู่กับตัวของ Snapdragon นะคะหรือ บี ที เอส ได้เลยนะคะ ค่อนข้างโอเค ถ้าเป็นในกรณีที่ใช้เป็นทีมสอง heal นะคะ แต่อาจจะใช้ยืนเดี่ยวได้ในบางครั้งแต่ต้องดูดีๆด้วยนะคะ ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีตัวที่ stun นานๆหรือเปล่าไม่งั้นเนี่ยอาจจะเสียเปรียบได้เลย และไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะน้อง Snapdragon ของเรานะคะ น้อง Snapdragon เนี่ยนะคะเป็นตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าเข้ามาเป็นตัว special ที่ดีอีกหนึ่งตัวเลยนะคะ ต่อจาก บี ที เอส เลยเนาะตัวของเขานะคะไม่ได้กัน stun ร้อยเปอร์เซ็นต์ การ stun นะคะมี buff ให้แค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ถามว่า มันช่วยในเรื่องไหนบ้าง มันจะช่วยเรื่องพลังโจมตีนิดนึงด้วยนะคะ แบบเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มลดความเสียหายให้กับสมาชิกในทีม อ่า ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างดี แล้วก็ตัวของน้องเนี่ยไม่โดน damage ใดๆนะคะ เป็นลักษณะคล้ายกับตัวของ บี ที เอส เลย ตัวของ Snapdragon นะคะ ฟื้นฟูแรงไหมก็ แรงประมาณนึงแต่ไม่เทียบเท่ากับปู่เพียวนะคะ มันจะอยู่ระหว่างปู่เพียวกับ บี ที เอส เนาะอยู่ระหว่างกลางแล้วก็มีส่วนของโล่พลังชีวิตด้วยนะคะ ตัวของ Snapdragon เนี่ยสามารถเข้ามาลงได้เกือบหลายๆโหมดเลยทุกคนก็คือแทบจะไปทุกโหมดเลยนะคะ ตัวของน้องเนี่ยสามารถหาได้จากไหนนะคะ จากศูนย์วิจัยนะคะ ในการฟักไข่ของน้องออกมานั่นเองค่ะทุกคนยังไงนะคะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะได้การันตีอยู่แล้วเนาะหนึ่งคนนะคะหนึ่งคนหนึ่งตัวเนี่ยได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะสำหรับน้องเพราะน้องเป็นในส่วนของ special special ส่วนใหญ่นะคะ ทางเกมเนี่ยจะพยายามทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้รับอย่างง่ายดายเลยนะคะสำหรับน้อง Snap Dragon ของเรานั่นเองค่ะนะคะใครจะใช้งานนะคะ น้องไม่ต้องมีออฟลองลดความเสียหายนะน้องออฟลอง cool time ล้วนๆเลยนะคะสำหรับน้อง Snapdragon ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดู Tier S กันเลยนะคะ Tier S อาจจะมีเยอะนิดนึง เพราะว่าหลายตัวก็สามารถพอใช้งานได้หลังจากมี candy พิเศษนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเนี่ยไปดู Tier S กันเลย จะมีตัวที่เพื่อนๆเนี่ยคาดตาหรือหมายตากันไว้หรือเปล่านะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก็มาในส่วนของ Tier S กันนะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีเป็นตัว damage ซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวแท้งเนาะ หรือเป็นตัวที่เป็นทีมที่เราอาจจะไม่ได้ อ่าเขาเรียกไง ก็ใช้บ่อย แต่อาจจะแบบไม่ได้บ่อยเหมือนเท่ากับตัวของ Tier เอส เอส นะคะ อ่ะ มาในส่วนของตีของ Black Pearl นะคะ Black Pearl เนี่ยเราก็จะใช้นะคะ อ่า อาจจะใช้เป็นกับทีมที่เป็นทีมตีไวที่เคยเป็น meta ก่อนหน้านี้เนาะนะคะ หรือว่ากับทีมที่เป็นอ่าสายรีบจบไวๆเนาะ เช่นแบบอ่าซีรอนนะคะ ที่แบบตัว damage หนักๆนะคะ แล้วก็พยายามตัดให้ฝั่งนู้นเนี่ยเหลือตัว damage ให้น้อยที่สุดเนาะ แล้วก็เอาลุงซีรอนเนี่ยฟาดแทงไปนะคะ หรือแบบทำให้ตัวแทงหายไป แล้วก็เอาซีรอนฟาดเพื่อให้เหลือแบบตายหมดทั้งตี้อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน นะสำหรับ Black Pearl เนาะ แล้วก็ราชินีน้ำแข็งนะคะ อาจจะมาคู่กับซอเบ แต่จะบอกว่าซอเบเนี่ยยืนคู่กับอ่าโฮลี่เบอร์รี่หรือแคปไซซินเนาะ แล้วก็กับดากอนนะคะ ก็คือตัวของน้องแก้วมังกรนะคะ แล้วคู่กับสแนปดากอนกับสมุนไพรหรือเป็นปู่เพียวก็ได้นะคะ เป็นปู่เพียวกับสแนปดากอน ซึ่งทีมนั้นก็ค่อนข้างป่วนเหมือนกัน แล้วก็เป็นทีมตั้งรับที่ดีอีกทีมหนึ่งเคยเจอแล้วรู้สึกว่าเล่นยากนะคะ อ่า เพราะว่าซอมเบสามารถนำมาปรับใช้ได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดใครเคยเห็นคลิปกันอันนี้เนาะ มันจะมีแบบว่าพอ skill ใส่อีกฝั่งหนึ่งใช่ปะ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ จะเห็นเลยว่าน้องแก้วมังกรอ่ะพ่นพ่นเขาเรียกไงพ่น damage ค่อนข้างแบบเรื่อยๆช้าๆเลยนะคะ อ่าเอฟเฟกต์ได้เห็นนานมากๆ เออ นะคะ ก็ทีมแช่แข็งถามว่าเล่นได้ไหมอาจจะเล่นได้บางมุมแต่อาจจะแบบถูกตีกลับได้ง่าย เพราะว่าตัวอาจจะไม่ได้หนามากนะคะ ทุกคนตรงนี้มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียด้วยนะคะหมาป่า ตอนนี้เนี่ยต้องใช้คำว่าอ่าอาจจะตั้งเป็นทีมตั้งรับหรือทีมบุกเนี่ยอาจจะตีได้บางทีมเพราะว่าตัวแท้งบางทีมเนี่ยค่อนข้างแบบหนาเลยเนาะก็อาจจะน้องจะขวนนะคะแต่ถ้าน้องขวนโดน damage เมื่อไหร่ก็ปลิวได้เช่นเช่นกันค่ะทุกคนอ่ะต่อมานะคะไวเบอรี่เนาะพอมีในส่วนของ candy พิเศษเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะก็ถามว่า ใช้งานกันเยอะไหมเซฟเห็นหลายคนเอามาตั้งรับก็มีนะคะแล้วก็ทีมบุกมีไหมมีนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยจะไม่ได้ใช้อ่า บี ที เอส แล้วเนาะใช้เป็น Snapdragon ซึ่งอาจจะมีติดนะคะในส่วนของ stun บ้างเล็กน้อยจากตัวของไวเบอรี่นะคะแล้วก็ไวเบอรี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่อ่าเซฟลืมพูดถึงเลยเนาะก็คือ buff จากลานแห่งโชคชะตานะคะซึ่งจะมีพวกแบบอ่าไวเบอรี่เนาะป้าโฮลี่เบอรี่ที่ได้รับ buff ตรงนั้นนะคะทุกคน แล้วก็มีอ่าน้องแก้วมังกรนะคะแล้วก็ Snapdragon เนาะที่มันได้รับ buff เนาะทำให้ patch นี้นะคะเราจะเห็นตัวที่ได้ถูกรับ buff เนี่ยมาใช้งานนะคะใน arena กันมากขึ้น buff ตรงนี้นะคะสามารถทำจาก quest ต่างๆได้เลยมันจะได้แต้มมาแล้วก็ไปอัพนะคะมันจะมีขวดที่แบบให้อัพ เฉพาะสายนั้นๆโดยเช่นแบบจากผู้พิทักษ์นะคะหรือเพิ่มในส่วนของพลังป้องกันพลังโจมตีนะคะทุกคนสามารถเนี่ยไปดูกันได้เลยในส่วนของไหลโชคชะตานะคะที่เขาเนี่ยจะมี buff มาให้ทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ผู้เล่นใหม่ก็สามารถตามเพื่อนๆที่เล่นกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยได้ประมาณหนึ่งเลยนะคะน่าจะช่วยได้ค่อนข้างดีเลย โอเคค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของโดนัทค่ะ โดนัทเนี่ยก็จะไปรวมกับแก๊งอ่าซีลอนนะคะ ก็คือเน้นจบไวนะคะทุกคนอ่าต่อมาค่ะทีมตีไวนะคะ ถามว่ายังเล่นได้อยู่ไหม คิดว่ายังเล่นได้อยู่ แต่ข้อเสียก็คืออาจจะโดนในส่วนของการ stun นะคะ หรือทำให้ถูกขัดจังหวะได้ง่ายยิ่งขึ้น เช่นอ่าไวเบอรี่มันก็สามารถ ต่อยโป๊ะนะคะ ก็คือติด stun ไปอะไรเงี้ย ถ้าเกิดไม่ได้ใช้แบบ บี ที เอส เข้ามาช่วยหรือแบบ Snapdragon หรืออีกอย่างหนึ่งคือสายตีไว ถ้าเกิดว่าทำแล้วความเสียหายไม่เยอะมาก เซฟว่าน่าจะโดนอ่าทีมซิลอนเนี่ยตบเอาได้นะคะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็สมุนไพรนะคะ เคยลองมาจับเล่นกับตัวของซอเบนะคะ ค่อนข้าง อันเนี้ยส่วนตัวไปเจอทีมหนึ่งมาแล้วค่อนข้างชอบมากๆนะคะ คือสมุนไพรมันดีตรงที่อย่างที่เซฟเคยพูดบ่อยมากๆเลยก็คือน้องล้าง buff ได้ แต่เวลาน้อง heal อ่ะทุกคนใช้ skill ที่เป็นต้นกล้าที่พื้นนะคะ แล้วถ้าเราเดินผ่านไปเนี่ยเราก็จะไม่ได้รับ heal ตรงนั้นนะทุกคนเนี่ยมันคือข้อแบบเสียประมาณหนึ่งของน้องสมุนไพรเลยนะ ถ้าเกิดว่ามี candy พิเศษแล้วเนี่ยแล้ว heal ตามตัวเนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง god แล้วก็แอบโกงมากๆเลยนะคะ บี ที เอส ของเรานะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีตก meta กันไปบ้างถามว่ายังคงใช้งานได้อยู่ไหม ถ้าไม่มี Snapdragon ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ หรือใครที่ทำดาว บี ที เอส ไว้แล้วเนี่ย ก็สามารถนะคะ เอามาใช้งานได้เนาะ ก็ยังต้านการ stun ได้ค่อนข้างดี แต่มันก็จะมีบางตัวนะคะ ทุกคนอ่าน skill แต่ละตัวด้วยเนาะ แต่บางทีมันอาจจะเอฟเฟกต์ไม่เยอะมากนะคะ เช่นแบบว่าถ้าตัวไหนมีต้านการ stun จะโดน damage แรงมากยิ่งขึ้น อ่ะ อันนี้เนี่ยให้ทุกคนสังเกตกันดูนะคะ แต่บางทีเนี่ยพอโดน damage แรงยิ่งขึ้นบางทีมันไม่ได้แรงเวอร์ขนาดนั้นนะเราก็ยังสามารถฝืนใช้น้องกันได้อยู่นะคะ เออสำหรับ บี ที เอส น้องก็คุณสมบัตินะคะ คล้ายๆกันเลยจะไม่โดน damage ใดๆทั้งสิ้นนะคะ cool time ล้วน off long cool time ล้วนๆได้เลยค่ะ พยายามเน้นการ skill บ่อยๆ skill ถี่ๆนะคะ ได้เลยสำหรับใครนะคะที่เคยให้เซฟแบบลงด่านต่างๆเนี่ยเซฟจะเห็นนะคะว่าบางทีเนี่ยทำ บี ที เอส แล้ว off long ลดความเสียหายเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องทำเลยนะคะ เน้นแค่ cool time อย่างเดียวเลยให้ได้ skill นะคะไวๆได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ tier A B C นะคะ ประมาณนี้เนาะก็จะมี tier C จะไม่แบบแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ส่วน tier A อาจจะมีใช้บ้างปะปลายนะคะ หรือเป็นพวก meta เก่าเนาะที่เซฟจะเอามาใส่ให้ดูในครั้งนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูพร้อมกันเลยโอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ทีมที่เซฟจะจัดนะคะ ให้ลองอ่าเป็น Tierlist ตามประมาณนี้เลยนะ tier C เนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้งานอยู่แล้วเนาะ B เนี่ยอาจจะเคยเห็นบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ มีตัวหนึ่งเลยที่เซฟอยากให้ candy พิเศษเข้ามามากๆเลยก็คือน้องเคฟนะคะ เคฟสตรอเบอรี่ซึ่งเราจะเห็นในส่วนของศึกแห่งผู้พิทักษ์นะคะ ที่เขาจะมี skill ที่เป็นเหมือนกับเคฟเนาะค่อนข้างสวยงามมากๆเลย ซึ่งรอ candy พิเศษเข้ามา คิดว่าถ้า candy พิเศษเข้ามาเนี่ยตัว skill ตรงนั้นเนี่ยน่าจะมาอย่างแน่นอน แล้วก็ตัวของน้อง skill ค่อนข้างสวยมากๆ แล้วถ้ายิ่งมี skin เข้ามาอีกนะคะ อันนี้เราต้องรอดูกันเลยเนาะเป็นตัวหนึ่งที่เซฟเชียร์ให้มี candy พิเศษตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว แต่ถามว่ามายังยังไม่มานะคะอ่าแล้วก็ตัวที่อยากให้ถูก buff กลับมาก็จะมีอ่ะน้องมะม่วงมะเดื่อที่แบบว่านานมากแล้วแต่ยังไม่มีแบบถูก buff เกณฑ์จะถูก buff เข้ามาเนาะหรืออาจจะมีมะม่วงเนี่ยอาจจะมาในช่วงฤดูร้อนก็เป็นได้พวกแบบ summer นะคะ อาจจะมีถูก buff มานะมะเดื่ออะไรประมาณนี้นะคะ น้องฉลามเชอร์เบตฉลามเชอร์เบตตอนนี้คือเงียบไปประมาณหนึ่งคิดว่าเดี๋ยวต้องรอวันที่กลับมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ กู้หน้าทีม summon นะคะอยากให้ทีม summon กลับมาถูกใช้งานมากๆเลยนะ เพราะว่าชอบเล่นสาย summon นะคะ มันทำให้อ่าดูพวกเยอะดีนะคะทุกคน เออแต่พอมีเล่น summon มันก็จะต้องขัดกับตัวของไวเบอรี่เนาะเพราะแบบไวเบอรี่มันเก็บ stack นะคะ ถ้าได้ stack เยอะๆปุ๊บมันก็จะต่อย buff สุดท้ายค่อนข้างแรงมากๆเลย นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ที่เซฟจัด TierList มาครั้งนี้เนาะ tier A กับ B นะคะ อาจจะดูไม่ต่างกันมาก ที่จริง ที่จริงควรตั้ง A ให้มันฉีกกว่า B แล้วตอนนี้คือ A จะเป็นตัวที่แบบว่า เออ พอใช้งานได้ เพราะหลักๆเราจะใช้แค่ เอส เอส กับ S นะคะ ตัว A เนี่ยอาจจะมีแบบแซมๆบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ อ่า นี่นะคะ ต้องรอดูเนาะว่าเขาเนี่ยจะ buff อะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ เอสเปรสโซ่ตอนนี้ก็แอบหายไปบ้างบางส่วน แต่ถามว่ายังคงมีใช้งานไหมก็มีแบบพวกแบบศึกแห่งผู้พิทักษ์สามารถใช้งานได้นะคะ กรณีที่แบบไม่มีแสงจันทร์อะไรอย่างเงี้ย สามารถใช้อ่าเอสเปรสโซ่นะคะมาช่วยได้นะคะ เอแคนี้ก็คือหายตุ๊บเหมือนกัน เราดูว่ามี candy พิเศษมาใหม่นะคะ น้องแกะก็ด้วยนะคะทุกคน ต้องรอดูว่าในทีมถัดไปเนี่ยจะเป็นทีมไหนนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเกี่ยวกับอะไรเนาะ เผื่อแบบว่าเราอาจจะได้เดากันได้ถูกต้องเนาะว่าเฮ้ยตัวไหนอาจจะมีสิทธิ์จะถูก buff เพราะว่าตัวที่จะถูก buff ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแบบตามเนื้อเรื่องหรือตาม story ณช่วงเวลานั้นๆ หรือในทีมนั้นๆเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วก็อ่าเขาเรียกไงแชร์กันได้นะคะ ว่าแบบอยากให้ตัวไหนเป็นที่สุดของ The Best สำหรับ Arena นะคะอ้อลืมไปนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์กันได้นะว่าใครนะคะ ยกให้ตัวไหนจะเป็น The Best ของ Arena นะคะ ใน patch นี้นะคะ หรือในซีซั่นนี้ก็ได้เนาะทุกคนนะคะ ลองคอมเมนต์กันมาคนละหนึ่งตัวเนาะว่าจะยกให้ตัวไหนนะคะเป็น The Best ที่สุดนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย